มาถึงชาวลัคนาราศีตุลนะครับ ตุลเนี่ยดาวพฤหัสเล็งรักเลยนะครับ ตุลมฤตยูย้ายออกไปแล้วนะครับ ตุลนี่เหมือนเมษเลยนะฮะ มีเรื่องอึดอัดไม่สบายใจมาหลายปีนะครับ แต่ว่าในปีนี้ดาวมฤตยูย้ายไปแล้วนะครับ น่าจะมีเรื่องราวดีๆ และดาวพฤหัสฮะมาเล็งรักอยู่ในตำแหน่งปัตตนิ ใครโสดก็จะได้มีคู่ที่ดีนะครับ แล้วก็ใครที่อยากจะมีหุ้นส่วนขยับขยายก็จะได้รับข่าวดีนะครับ แล้วก็ดาวพฤหัสถ้าในพื้นดวงดีฮะจะให้คุณมากๆเลยนะครับ ดังนั้นครับ ชาวลัคนาราศีตุลครับ ในปีนี้ที่ดาวพฤหัสยกย้ายในวันที่ 1 เมษายนได้รับข่าวดีครับ เหมือนกันเลยงานดีเงินดี happy มีความสุขรายจ่ายมีเยอะนะครับ แต่ก็หาได้เยอะนะครับ เรื่องความรัก ในเดือนนี้ยังไม่ค่อยดีครับ แต่ว่าเดือนถัดไปอาจจะดีก็ได้นะครับ คนโสดต้องโสดก่อน คนมีคู่ต้องระวังนะครับ สุขภาพไม่น่ากังวลเลยครับ และเรื่องของโชคลาภครับ ยังไม่ได้โดดเด่นในเดือนนี้ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าชาวลัคนาราศีตุลจะไม่โดดเด่นนะครับ เดือนหน้า อาจจะมีข่าวดีก็ได้ครับ ในเดือนพฤษภาคมนะครับ พฤหัสเล็งรักย่อมให้คุณ กับคนที่เกิดลัคนาราศีตุลนะครับ อาจารย์โจทิ้งท้ายครับ เลขนำโชคคือ 79516 ครับ การทำบุญเสริมดวงครับ ไปขอพรพระประธานทำบุญสร้างพระ นะครับ แล้วก็ชำระหนี้สงฆ์ก็จะเป็นอานิสงส์เสริมดวงให้กับชาวลัคนาราศีตุลดวงดีโชคดี happy มีความสุขนั่นเองครับ มาถึงชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับ ดาวพฤหัสเนี่ยไปอยู่ในตำแหน่ง อรินะครับอริแปลว่าอุปสรรคแปลว่าคดีความก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าพื้นดวงใครดีนะครับ ดาวพฤหัสที่อยู่ในลัคนาราศีเมษซึ่งเป็นตำแหน่งอริของชาวลัคนาราศีพิจิก อาจจะให้คุณนะครับ แต่ถ้าเกิดใครที่ดาวรองรับไม่ดีนะครับ ก็อาจจะให้โทษก็เป็นไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นครับใน ช่วงนี้ ชาวลัคนาราศีพิจิกครับ มีอุปสรรคนะครับ มีภารกิจ มีอะไรที่ต้องทำมากขึ้นนะครับ มองในมุมดี คุณจะสำเร็จแต่ว่าคุณจะต้องเหนื่อยหน่อยครับ ซึ่งเรื่องงานครับ แน่นอนครับว่าในเดือนเมษายนนี้ครับผู้หลักผู้ใหญ่จะให้คุณครับ นะแล้วก็จะได้งานดีๆ happy มีความสุขครับ เรื่องการเงินก็เช่นเดียวกันครับ ก็เป็นดวงที่ดีในเดือนเมษายนนี้ครับ เรื่องความรักนะฮะในเมษายนนี้ต้องระมัดระวังทั้งคนโสดและคนมีคู่ครับ เรื่องของสุขภาพครับ ยังไม่น่ากังวลครับ และเรื่องโชคลาภครับยังไม่โดดเด่นครับ ชาวลัคนาราศีพิจิกเรื่องของโชคลาภต้องเบรกต้องเบา เลขนำโชคคือ 03784 ครับ 03784 คือเลขนำโชคของชาวลัคนาราศีพิจิกครับทำบุญเสริมดวงครับทำบุญปล่อยปลานะครับทำบุญด้วยการบริจาคลงศพ จะเป็นอานิสงส์เสริมดวงให้กับชาวลัคนาราศีพิจิกในเดือนเมษายนนี้นะครับ มาถึงลัคนาราศีธนูครับ ดาวพฤหัสเข้าสู่ภพปุตตะ ใครอยากมีลูกก็มีเกณฑ์ได้ลูกนะครับ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นโปรเจกต์ใหม่ๆ โครงการใหม่ๆ จะได้รับการสนับสนุนหรือท่านจะลงมือทำ และชีวิตจะประสบผลแห่งความสำเร็จนะครับพฤหัสอยู่ในปุตตะ กับชาวลัคนาราศีธนูอยู่ในทิศทางที่ดีนะครับ ต้องบอกว่าใน EP นี้เนี่ยอาจารย์โจเนี่ยดูแต่ดาวพฤหัสนะ ดาวสงดาวเสาร์ดาวมฤตยูไม่ได้ดูฮะเพราะว่าดาวพฤหัสย้ายในวันที่1 เมษายนเพราะนั้นเน้นย้ำในเรื่องของดาวพฤหัสครับเพราะนั้นชาวลัคนาราศีธนูนะครับดวงของท่านน่าจะดีขึ้นครับนี่ฮะมีเกณฑ์ซื้อรถใหม่เป็นเกณฑ์ของการเดินทางนะครับเริ่มต้นอะไรใหม่ๆครับการเงินเห็นไหมได้ไพ่ดีมากครับเมษาการเงินดีครับความรักโอ้โหคนโสดมีเสน่ห์ครับมีคู่แน่นอนครับคนมีคู่ความรักดีครับ สุขภาพก็ดีมีเกณฑ์ซื้อบ้านใหม่ด้วยครับและโชคลาภก็โดดเด่นเหลือเกินดังนั้นชาวลัคนาราศีธนู ในเดือนเมษายนนี้ดวงของท่านค่อนข้างดีครับเลขนำโชคคือ1 5 9 7 2 1 5 9 7 2ครับและดาวพฤหัสเดิมเนี่ยมันคือตำแหน่งของตนุของตัวเองด้วยนะครับแล้วไปอยู่ในปุตตะเพราะนั้นน่าจะเกิดเรื่องราวดีๆครับ นะเรื่องราวดีๆเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีธนูครับไปทำบุญบ้านเด็กกำพร้าทำบุญสร้างวัดวาอารามจะเป็นอานิสงส์เสริมดวงให้กับท่านนั้นดวงดียิ่งขึ้นไปครับ